พาออกซ่ามาเที่ยวทะเลครับพาลอยท่งมากัน พาออกซ่าไปเล่นน้ำเดี๋ยวออกซ่า ซ่าช่วยพอกันออกซ่าช่วยพอที่ สวัสดีครับ วันนี้เราพาออกซ่ามาเที่ยวทะเลครับเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดแต่ว่าเราจะไม่ไปไหนไกลอยู่ไม่ไกลจากบ้านตั้งแต่เลยออกมาเที่ยวที่ทะเลวันนี้อยู่ที่ประสานสุขรีสอร์ทครับ คือทีนี้เขาไม่ได้ให้มาเข้าไปพักนะครับแต่ว่าเราสามารถไปใช้บริการไปว่าไปทานอาหารไปกินข้าวที่ริมหาดอะไรแบบนี้แต่ว่าเราสามารถจูงม้าเข้าไปได้ที่สำคัญก็คือต้องมีสายจูงนะครับอย่าไปรบกวนแค่คนอื่นนะครับอ่าเราเข้าไปในรีสอร์ทแล้วก็เราพาออกซ่าไปเล่นน้ำกัน ตักเก ตักเก ออกซ่าเล่นน้ำตักเก ไอ้เจ้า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  หลังจากว่ากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับทุกเอาสองจานสามจานอ่าเดี๋ยวนี้ร้อยกาดอ่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนผ้าพอดีผ้าผ้ามาแล้วครับนี่กระเป๋าผ้าวันนี้เดี๋ยวพาออกซ่าไปเล่นน้ำเดี๋ยวผมขออยากไปพัดผ้าก่อนนะครับ ฮะ เปลี่ยนผ้าเสร็จแล้วใส่กัน ใส่เสื้อคืนชีพก่อน แล้วไม่เก๊เหรอชูชีพ ใส่เสื้อคืนชีพก่อนใส่เสื้อคืนชีพก่อนใส่เสื้อคืนชีพก่อน
อ้าวลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เสื้อคืนชีพก่อน
จู จูชี
เออนี่เลยปั่นนี่เลยไอ้ดูมาเร็ว
พอกินข้าวเสร็จถึงหัวนอน
โอ้นอนไอ้นี่คือครั้งแรกของออกซ่านะครับที่ว่าออกมาเที่ยวทะเล ก็คืออยู่เคเคบ้านเราวันนี้น้ำน่าเล่นมากเลยเพราะว่าคลื่นไม่แรง นะครับ เล่น อ๋อพาลอยธงมากัน นี่พาลอยธงมากัน เค็มมะเค็มมาลงมาเร็วลงลงมาก่อนดิ ลงมาเยอะ เออพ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 อ พอว้าว อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคนตามนะครับว่าใส่ไม่ใส่เสื้อชูชีพของมา หาซื้อไม่ได้ ได้เลยก็ได้ ได้แบบนี้มาก็เลยใส่กัน กันหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวพอมารอบหน้าคอยเสื้อชูชีพมา เหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวขอไป ใส่มันร่วมอ่ะของจริงๆมันต้องจ่ายของมากไงแต่เนี่ยเราหาซื้อไม่ได้ที่บ้านเรามันต้องซื้อมันต้องสั่งซื้อ ที่นครไม่มี นึกว่ามีไงตอนนี้กันออกมาซื้อแล้ว ถึงมันไม่มีไปออกเล่นมันนี้ก็ได้ไหมลูกไหม
ไปออกมาไป
ไม่มือเรามีไส้จุงครับ เร็วเร็วเร็ว เร็วนี่มานี่
มันที่เล่นกับพี่ ตกลงมาวะคนเป็นไง
เหนื่อย ออกมา ก็ช่วยบอกกันออกมาช่วยพอที ออกซา ออกซาออกซาช่วยพอที ออกซาอย่าทิ้งออกซาอย่าทิ้งอืมโอเคไหมมีความสุขไหมครับ โอ้ย พูดถึงว่า มามาเที่ยวทะเลครั้งแรกแล้วถึงเขา ไม่ตื่นแบบนี้
ไม่ตื่นแต่ตุ้ง
ตุ้งตุ้งเอ้ย ใจใจมันเหนื่อยจังวะ เรียนกันไหม พี่ไปเป็นตากรองวะ
เอาเลย
อันนี้อย่าคิดอันนี้ช่างท้อปนะครับไม่ใช่พยุนเกิดจืน เลยทง มาเลยทง ไปเร็ว เดินมาเร็วเอาต้องเอาต้องคนพี่น้องต้องคนพี่น้อง ไอ้เหี้ยเลยต้องจบไอ้เหี้ยเลยต้องจบ ถึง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 
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
ถ้าว่าผมเป็นนักร้องบ่าววีไม่มีได้เกิดผมไม่บอก จะไปล้างตัวก่อน ล้างตัวก่อนขึ้นรถ ข้ออนุญาตล้างตัวก่อนขึ้นรถนะครับ อันนี้เราไม่ได้ไปยุ่งในส่วนของคนเลย ถึงที่มันล้างตัวได้ครับ โอเคอีกเดียวพออีกเดียวพอ หมดสภาพเลย ฮะ
กากามาวิ่ง
ข้ามาวิ่ง
กาลบ
กลาน ทีละอยากมาแล้วมาออกจ้ะ ฮะ
ไม่มีดีเซล
ฮะ เดี๋ยวรอบหน้าพอจะพาออกซ่าไป ห้ารีสอร์ทที่ว่าออกซ่านอนพักได้นะ นะ นะถ้าใครอยากเห็นออกซ่าไปนอนรีสอร์ทที่ว่ามาพักได้ช่วย ช่วยช่วย ช่วยให้ยอดวิวคลิปนี้ดีๆนะครับ ให้ถึงล้านวิวให้ถึงล้านวิว นะเออออกได้เลยเที่ยวโอเคไหมกด กดแชร์ให้มากๆซึ่งเดี๋ยวผมจะห้า ห้ารีสอร์ทที่ว่าออกซ่าปักได้หรือว่าใคร ใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้ก็ได้นะครับรีสอร์ทที่มาพักได้ เลยโอเคไปแล้ว ไปแล้ว